สวัสดีครับ ทุกๆคนครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุนนำโขง Channel ครับทุกคน นะครับทักทายพี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับทาง ช่องอนุนนำโขง Channel ครับ สวัสดีพี่น้องทั้งต่างประเทศและในประเทศนะครับเด้อ มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับทุกคน อากาศหนาวเริ่มมาแล้วครับพี่น้องเนาะเย็นแล้วเนาะ รู้สึกว่าเย็นตอนเช้าๆนะครับ ที่ระยองนะครับมื้อนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ต้นๆเนาะครับเนาะยี่สิบกว่าองศาต้นๆเนาะ ก็เป็นไอของความหนาว กำลังปกคลุมเข้ามาใน บ้าน เฮาเนาะ ประมาณนี้ทาง อีสานคงสิ ต่ำกว่ายี่สิบแล้วเนาะทางอีสานเนาะครับเนาะ อันนี้อนุมน้ำโขงก็บ่แน่ใจตอนนี้อนุมโขงอยู่ที่ระยองเนาะครับทุกคน พี่น้องเขาเป็นยังไงบ้างเนาะครับหนาวบ่ครับทางบ้านเขาหนาวหรือยังครับผม อนุมน้ำโขงก็มาถามข่าวข้าวมื้อนี้เนาะก่อนสิออกกะนะครับมาเว้าจาภาษาชาวบ้านกับพี่น้องเฮาคือเก่าคือเดิมครับผม ทักทายเว้าจาพูดคุยกับพี่น้องเนาะครับเนาะ เออ เมื่อวานนี้ เฮาก็คุยเรื่อง บ้านเฮาเฮาก็คุยกันเรื่องการ มีสติเนาะการมีสติ นะครับในการใช้ชีวิตนะครับผม มันก็ มันก็มี ใช้ชีวิตโดยประมาทซะเป็นส่วนมากครับพี่น้องทุกมื้อนี้เนาะ คนที่เฮาเฮาต้องรู้จักทำความเพียรได้พี่น้องเด้อดูแลเจ้าของนะครับ ดูแลใจเจ้าของถ้าเฮาไปฟุ้งซ่านนำความอยากหลายมันก็ เฮ็ดให้เฮา เพ้อเจ้อ ไปเรื่อยเนาะ เฮ็ดให้เฮาเพ้อเจ้อไปเรื่อย ยกตัวอย่าง ก็สิว่าเพ้อเจ้อยกตัวอย่างคือจังเฮาซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะถ้าเกิดซื้อลอตเตอรี่เนาะ เฮาก็คิดว่าสิถูกลอตเตอรี่เด้เพราะว่าเฮามีความหวังเนาะครับพี่น้อง ซื้ออะไรก็สร้างเล่นอะไรก็สร้าง การพนันทุกชนิดนะครับก็คือ เฮาก็มีความหวังล่ะจังไปเล่น เนาะครับแต่ว่าความหวังแบบนั้นมันมันบ่แม่นเรื่องจริงครับทุกคน มันอาจจะมีอยู่ เนาะครับแต่ว่า มันมีหน่อย การที่จะได้โชคได้ลาภเนาะครับพี่น้องมันก็อยู่ที่บุญเก่านำเนาะครับอยู่ที่บุญเก่าทำไว้พร้อมในอดีตเนาะครับเนาะ มันจั่งสิได้ อันนี้เฮาบ่รู้เลยว่า เฮาเป็นจั่งใดคนที่ คนที่เฮาใช้ชีวิตอยู่เฮาก็รู้ดีเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เฮาเป็นจั่งใดเฮามีบุญเก่าบ่นะการทำบุญเป็นจั่งใดมั่ง การทำบุญก็บ่ใช่ว่าสิถูกทั้งหมดพี่น้อง บ่ว่าสิทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบุญบ่แม่นสิถูกทั้งเบิด บางเทื่อ เฮาก็ไปชดใช้เขาก็มีเนาะครับเนาะ เหมือนเฮาดูแลสัตว์เลี้ยง นะครับ ตามที่เฮา ได้ดูแล อืมเฮาอาจสิชดใช้กรรมเขาตั้งแต่เก่าตั้งแต่เดิมก็ได้ เนาะครับ ในชาติที่แล้วก็ได้แม่นบ่เขาอาจจะเป็นเจ้านายเฮา อืมพอมาชาตินี้เฮา ก็ได้มาดูแลเขา นะครับ บางคนบอกว่ามันมีบ่โน้นมันบ่มีดอก ชาติ หน้าชาติที่แล้วบ่มีดอกมีแต่ชาตินี้แหละจวดมันโลดบางคนเนาะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง ถ้าเกิดเชื่อว่ามีชาติที่แล้ว หรือว่าชาติหน้า คนที่เชื่อก็โง่เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้พิจารณา นะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องเชื่อดอกพี่น้องว่ามันมีบ่ อืม บ่ต้องจำเป็นต้องเชื่อว่ามันมีชาติที่แล้วบ่มันมีชาติหน้าบ่ นะครับ ฮู้แต่ว่ามีชาตินี้ก็พอแล้วเนาะครับ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ถ้าเฮา ถ้าเฮาเข้าใจ ในการใช้ชีวิตเข้าใจในสัตว์เข้าใจในชีวิต เข้าใจในธรรมชาติ เฮาก็สิเข้าใจเองว่าพี่น้องว่ามันมีหรือบ่มี คันอนุมน้องพงบอกว่าชาติที่แล้วมันมีอีหลีอืม ชาติหน้ามันก็มีพร้อม ถ้าพี่น้องเชื่อพี่น้องก็โง่แล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ คือเฮาบ่รู้ไง เฮาบ่รู้เฮาจะไปเชื่อคนง่ายๆได้จั่งใด แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าให้เฮาพิจารณาเอาพี่น้อง พิจารณาเอาว่ามันมีอีหลีบ่ ถ้าเฮาว่ามันมี หรือว่าบ่มี ถ้าฮู้ว่ามันมีเฮาก็ทำความเพียรดูแลเจ้าของ เทื่อมันมีอีหลีชาติหน้าเฮาก็สิได้เกิด ใหม่อีกหรือว่าสิได้บ่ได้เกิดมาอีก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเชื่อคนง่ายๆครับผมผู้ใดบอกก็บ่ต้องไปเชื่อ <laughs> ว่ามีอีหลีบ่ แต่ว่า คันเฮาตั้งอยู่บนความบ่ประมาทเฮาสิรู้นะครับว่ามีหรือบ่มีเนาะ ถ้าบ่มีชาติที่แล้วเราชาตินี้มาแต่ไส <laughs> แม่นบ่ เออ ชาตินี้มาแต่ไสเนี่ยเฮาเป็นหยังก็ได้มาเกิดมาเป็นคนบ่ อืม แม่นบ่ล่ะ เอาลองพิจารณามึงนะ <laughs> เอออย่างมื้อวานเนี่ย มื้อวานนี่มีบ่ อืม คันบ่มีมื้อวานนี่มื้อนี้มันมาแต่ไส <laughs> แม่นบ่ มื้ออื่นจักสิมีบ่มีบ่รู้จักสิถึงบ่ถึง เออมันแล้วแต่บุญวาสนาของไผมันเนาะครับเนาะ เห็นบ่ล่ะ เออ แต่ฮู้เลยแล้วลองพิจารณาแล้วเนี่ยมื้ออื่นต้องมีแน่นอน แม่นบ่ แต่ว่า บางคนก็บ่มีครับ บ่มีทั้งหมดเด้ เออบางคนก็บ่มีครับ อาจจะตุยไปในมื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นบ่มี อันนี้มันคือความจริงครับพี่น้องความจริงของการใช้ชีวิตถ้าเกิดเฮาใช้ชีวิตโดยบ่ประมาทเฮาสิมองเห็น นะครับ บ่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาบอกว่ามีหรือบ่มี เฮานี่ล่ะพิจารณาเองเลยเนาะครับ ถ้าเฮามีสติ ศีลสมาธิปัญญาจะทำให้เรา มองเห็น อนาคต มองเห็นอดีต บางคนสิว่าโอ้ตายทิพย์บ่นุ่มๆคง <laughs> จังมองเห็นจังซั่น เฮาก็พิจารณาจาก การกระทำพิจารณาจากสติปัญญาเฮาแล้วครับทุกคน แม่นบ่ล่ะ เกิดเป็นคนบ่ง่ายเด้ครับ พี่น้องเกิดมาเป็นคนดีแล้วครับผม ถ้าเฮาเกิดมาเป็นคนดีแล้วเฮาก็ต้องทำตัวให้ดีเนาะเพราะว่าการที่จะได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยได้มา สัมผัสกับคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ มันหายากเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่น้อง พิจารณาเอาเด้อ พิจารณาด้วยสติปัญญาเนาะครับฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ใครเห็นว่ามีประโยชน์เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ